คือตอนอยู่ใกล้ๆแพะ ก็ไม่อยากจะไปสุงสิงกับเขา
อันนี้เราให้เขาเขายังไม่กิน
<laughs> อย่าเอามันออกเองได้
เอาเอาเอาควิดกันแล้วเอา
มันรอ เฟรดินถึงกับช็อก
ให้เฟลินนั่งได้นั่งขี่
ระวังระวังมันมันกระโดดได้นะ
เต่ากระโดดได้ด้วยเหรอ
<laughs>
เต่ากระโดด
โอ้ยเต่า
เพิ่งเคยเห็นใกล้ชิดขนาดนี้เลยเต่าแม่เขาบอกว่าถ้าเต่ากัดอะต้องรออะไรรู้ป่ะรอฟ้าผ่า
รอฟ้าผ่า
และเต่าจะปล่อย ใช่ใช่เห็นปะต้องรอฟ้าผ่ายาอีทบอกเห็นไหมเฮ้ยพ่อดูก้นเต่าดิมันแบบเหมือนไดโนเสาร์อะเนี่ยไดโนเสาร์เต่าล้านปีชอบไหมลูกถูกใจเลยใช่ไหมคะ
เฟลินหันมาทางนี้ค่ะ
เฟลิน
หนึ่งสอง เย้ อืมใกล้มากใกล้ชิดมากครับ
เนี่ยใกล้ชิดเต่า
ต้องบอกว่าใกล้ชิดจริงๆ
ไปคือเฟลินที่ดูบูดบูดบึ้งบึ้งนิดนึงอะ
เพราะว่าเขาง่วงนอนครับจุด
ง่วง
station ต่อไปเป็นจุดปีเตอร์แรบบิทเรา
กระต่ายปีเตอร์เลยเวลาเรามาเที่ยวสวนสัตว์เนาะเราเยี่ยมชมเขาด้วยความรักนะคะ
ใช่
เราอย่าแกล้งสัตว์กันนะคะ
ใช่ใช่ใช่เขาเขียนเลยนะครับ
เฟลินรู้จักกระต่ายเปล่า
เฮ้ยน่ารักจังเลย
ดูดิแล้วที่นี่นะมีแต่เด็กๆมาทั้งนั้นเลยนี่นี่ที่ที่ กระต่าย
เขาไม่เคยเห็นกระต่ายมาก่อน
ไม่เคยเห็นกระต่ายเนี่ยกระต่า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 ยวิ่งกระต่ายวิ่งไงคะเฟลินดึกดิกดึกดิกเหรอคะเห็นไหม
อันนี้เราให้เขาเขายังไม่
พี่เขาเอาแครอทมาให้กระต่าย
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ
พ่อพ่อเป็นไงหน้าลูกเป็นไง
ฮะ หน้าก็เขาก็ดูแบบดูเพลิน
ดูเพลินๆเหรอลูก เนี่ย
ๆโอเค
อ่ะกระต่าย station กระต่ายจบแล้วไปดูสิเฮ้ยมันมีเยอะเลยเนาะ
ตรงนั้นเป็นแพะป่ะฮะ
ไหน
เดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวเนาะ
ได้ได้ได้
โอเค
นู่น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 เขาปล่อยแพะเดินเห็นไหมอ่ะไปพ่อไปดูแพะก่อนอันนี้เขาเรียกว่าโซนลันลาค่ะลันลาทำหน้าให้มันลันลาหน่อยเลยล่ะ
เอาไปฮะไปฮะไปฮะ
เด็กง่วงก็เงี้ยไม่ยอมนอนนะลูกนะอ่ะดูค่ะดูค่ะนี่ค่ะนี่นี่ระวังม้าดีด
นี่เหรอแม่
นี่มันแพะไม่ใช่ม้า เฮ้ยมีแกะด้วยนะพ่อ
เหรอ
นี่ไง
อ๋อนั่นแกะ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อนนะ อย่าเอามันออกเองได้
เอาเอาเอาควิดกันแล้วเอาใส่ชื่อได้เป็นเฟรินไหม
มันรอ เออเอาดิ
ใส่ชื่อเล่นเริ่มสั่งอาหารนะคะ
อันนี้เขาสั่งงี้ก็คือเห็น คิว อาร์ นี่ไหมก็สแกนไปไหนหน้าสแกนเป็นไง
นี่ มีนะ เข้ามาเลยใส่ชื่อเล่นแล้วก็เข้ามาเลยมีน้ำมีกาแฟดูดีใช่
เอาแล้วครับตอนนี้แพะ แพะได้ทำการลุยอาหารแล้วครับโอ้ my god เฟรดินถึงกับช็อก โอ้ my god ยังมีคนอยู่ด้วยนะเนี่ยมีกระเป๋าคนอยู่ไม่รู้เขาไปไหน
พ่อออกมาเดี๋ยวเขาหาว่าพ่อไปกิน
เออเอา
เป็นแพะเลยอ่ะพ่อกลายเป็นแพะ
อ้าวจะตะปบหน้าย่านะ
เอ้าเรียกแข่งกันเหรอลูก
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยสื่อกับแพะได้เนี่ยแพะหรือแกะแม่
มีทั้งแคะทั้งแกะอ่ะ
มีทั้งแคะทั้งแพะคืออะไรนะ คือตอนอยู่ใกล้ๆแพะ ก็ไม่อยากจะไปสุงสิงกับเขา ตอนอยู่ใกล้ๆแพะก็ไม่สุงสิงกันกับแพะพออยู่ไกลๆปุ๊บเก่งแล้วคราวนี้ ชอบเหลือเกินอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เพราะว่าหนูขึ้นรถน่าจะหลับป๊อกเลยอะ
มามื้อเย็นวันนี้นะคะหม่ำนอกสถานที่ค่ะ
แล้วหม่ำๆนอกสถานที่มีอะไรบ้างครับแม่
มีพิซซ่าสปาเกตตี้หมายถึง
แล้วลูกสาวเรากินอะไรอะ
แอปเปิล
แอปเปิลด้วย
spinach sweet potato ค่ะ
อ๋อ พีชี่เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เราแบบเวลาไปต่างจังหวัดเราสะดวกนะ
ใช่อ่ะพ่อมานั่งพาลูกมานั่งไหมคะอ่ะมาค่ะ
เออเออ
เอามาหม่ำไปนิน
อุ้ย โอ้ยกินจ้า
กินกินเขาเป็นคนกินง่ายนะจริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบกินด้วย
แล้วยิ่งแบบอากาศดีๆอย่างนี้ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยด้วยโอ้โห
น้อยเราต้องรีบออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านใช่ไหมคะลูก
ใช้ชีวิตซะครับ
หม่ำ วันนี้เป็นผักนะคะลูก
เป็นผักเป็นแอปเปิลเป็นอะไรบ้างฮะ นี่นะฮะเป็น sweet potato แล้วก็มี puree นะฮะ
พิวเล่เป็นเนื้อค่ะหมายถึงว่าเป็นเนื้อสัมผัสกินแล้วแบบมีให้เคี้ยวอ่ะ
แล้วก็เป็น Spanish spinach นะฮะ Spanish
Spanish เมื่อเช้าเรากินฟักทองผสมข้าวโอ๊ตแล้วก็ใส่ตับไก่ไป นี่
เข้าได้
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะยี่ห้อก็ยี่ห้ออื่นก็เข้าได้
เข้าได้นะ ไม่ได้ห้ามเลย
เพลงนี้เขากินหลายยี่ห้อ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปฮ่องกงด้วยถ้าใครเห็นก็
ได้ติดต่อได้เลยค่ะ
มาได้เลย นี่วันนี้เราอุ้ยราคาอาหารไม่ได้แพงมากนะทุกคน
ไม่ได้แพง เดี๋ยวลองชิมรสชาติดีไหม
ก็อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทเนี่ย
หลายอย่างอยู่นะ
แล้วนี่โต๊ะคุณเฟลินอยู่ไหนฮะอันนี้นี่นี่ customer customer เห็นป่ะคุณเฟลินเห็นไหม
ที่เราสั่งเนี่ย แม่ว่ามันมีแบบบักบักอะมีแมลงมียุงอะแม่เอาติดตรงนี้ก่อนให้มันคือกันแมลง
มันคืออะไรฮะ อันไหนครับดูหน่อยตัวนี้
แม่ติดข้างหลัง
อุ้ยกลิ่นกลิ่นหอมมากเลยฮะ
พ่อเอาด้วยไหมเพราะพ่อก็เป็นคนที่
เอาด้วยฮะ
คุณย่าอีทไหมคะ
ดีเหมือนกัน
ติดตรงข้างหลังนะเพราะเดี๋ยวลูกมาแตะ
อืม กลับตอนนี้ก็ทุ่มพอดีแล้วทุกคนก็เกือบเกือบทุ่มฮะอยู่จนสุดเลยตอนนี้ก็ได้เวลานอนของเฟลินแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้นอนเลยตอนบ่ายร้านปิดพอดีรถหายเกลี้ยงหมดเลย
อืม ดีนะชอบมาก
นะฮะ ก็เดี๋ยวเราคงจะกลับมาใหม่
กลับมาอีกแน่นอนค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เฟิร์น แม่เฟิร์นน้องเฟลินพ่ออิงด้วยนะฮะ โอเคไปละบ๊ายบาย